3ตัวแปร
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสาธิตนะครับ วงจร logic gate การต่อวงจร logic gate แบบ 3 ตัวแปรนะครับ แล้วก็จะมาดูสมการแล้วก็ตารางค่าความจริงของเรา นี่ก็จะเป็นสมการแล้วก็แบบของวงจร logic นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตารางค่าความจริงของเรานะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการสาธิตกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ถัดมาครับวงจรตัวแรกของเรานะครับ จะเป็น 0 0 นะครับ
0 0 0
0 0 0 0 3 ตัวนะ ไฟก็จะไม่ติดนะครับนี่เป็น0 0 0 ไฟไม่ติดนะครับ
ต่อมานะครับ
ต่อมานะครับเป็น 0 0 1 นะครับ จะไฟติดนะครับ 0 0 1 นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น 0 1 0 นะครับ ไฟติดนะครับ 0 1 0 ไฟติดนะครับ 0 1 0 ถัดมาครับเป็น 0 1 1 ไฟดับนะครับ นี่นะครับ 0 1 1 ไฟดับนะครับ ถัดมาครับจะเป็น
1 0 0
1 0 0 นะครับ ไฟติดนะครับ 1 0 0 ไฟติด ถัดมานะครับจะเป็น 101 นะครับ ไฟดับนะครับ ถัดมาครับจะเป็น 110 นะครับ ไฟจะติดนะครับ ถัดมาครับจะเป็น 111 ไฟจะไม่ติดนะครับ นี่ครับ ไฟไม่ติดนะครับ ครับสำหรับวันนี้การสาธิตวงจร logic gate แบบ 3 ตัวแปรก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ